เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube แห่งหนึ่งจากประเทศเวียดนามที่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของกองทัพในอาเซียน และทางสื่อยังได้มีการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์หากมีการเกิดสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยและเขมร โดยทางสื่อได้อธิบายเอาไว้ว่าหากเกิดการปะทะกันทางอากาศระหว่างเครื่องบินรบของประเทศไทยกับกัมพูชา จะเกิดอะไรขึ้นและผลลัพธ์อาจเป็นอย่างไร โดยเนื้อหาในคลิปดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้ชมจำนวนมาก เนื่องจากเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสมดุลทางอำนาจทางทหารในภูมิภาคแห่งนี้ ทางช่องของเวียดนามได้กล่าวถึงสถานการณ์ปัจจุบันของกองทัพอากาศกัมพูชา โดยระบุว่า ขณะนี้กัมพูชากำลังให้ความสนใจที่จะจัดซื้อเครื่องบินรบรุ่น เจ สิบ จากประเทศจีน เนื่องจากเชื่อว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้อาจมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับ เอฟ สิบหก และกริปเพนที่ประเทศไทยใช้งานอยู่ อย่างไรก็ตามจีนยังไม่ได้ให้การอนุมัติอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการขายเครื่องบินรบรุ่นดังกล่าวให้กับกัมพูชาในขณะนี้ ซึ่งหมายความว่ากัมพูชายังคงต้องพึ่งพาเครื่องบินรบรุ่นเก่าที่มีอยู่ในการฝึกรบ ปัจจุบันกองทัพอากาศกัมพูชาใช้เครื่องบินรบรุ่นเก่าในการฝึกรบ โดยเครื่องบินเหล่านี้มีอยู่เพียงสี่ลำ และมีสมรรถนะที่ค่อนข้างจำกัด ทั้งในด้านความเร็วการติดตั้งอาวุธและระบบเรดาร์ ซึ่งทำให้ขีดความสามารถของกองทัพอากาศกัมพูชาอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าประเทศไทยมาก หากเกิดสถานการณ์การสู้รบขึ้นจริงเครื่องบินรบของกัมพูชาจะเสียเปรียบเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านความสามารถในการรบและการโจมตีทางอากาศ ในขณะที่กองทัพอากาศไทยถือว่ามีศักยภาพที่สูงกว่าอย่างชัดเจน โดยไทยมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยกว่าเช่น เอฟ สิบหก และกริปเพนจากสวีเดน ซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในด้านความเร็ว รวมถึงยังมีการติดอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ไทยยังมีระบบป้องกันทางอากาศที่แข็งแกร่ง รวมถึงความสามารถในการใช้โดรนและขีปนาวุธที่ทันสมัย นั่นจึงทำให้ไทยมีความได้เปรียบอย่างมากในการรบทางอากาศ นอกเหนือจากเครื่องบินรบแล้วทางช่อง YouTube ของเวียดนามยังได้กล่าวถึงศักยภาพโดยรวมของกองทัพไทย โดยระบุว่าประเทศไทยมีสถาบันผลิตอาวุธป้องกันประเทศที่เข้มแข็งมาก และสามารถผลิตอาวุธได้หลากหลายชนิด เช่นปืนใหญ่ โดรนตรวจการโดรนโจมตี และรถหุ้มเกราะ ซึ่งทำให้ไทยมีขีดความสามารถทางการทหารที่เหนือกว่ากัมพูชาเป็นอย่างมากในทุกมิติ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงในวิดีโอคือขีดความสามารถในการทำสงครามของทั้งสองประเทศ หากเกิดสงครามขึ้นจริงทางช่องของเวียดนามประเมินว่า กองทัพกัมพูชาจะสามารถต้านทานกองทัพไทยได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ก่อนที่ทรัพยากรจะหมดลงและกำลังพลจะไม่สามารถรับมือกับกองทัพไทยได้อีกต่อไป ในทางตรงกันข้ามกองทัพไทยสามารถดำรงอยู่ในสงครามได้นานมากกว่าหนึ่งปีหรือมากกว่านั้น เนื่องจากไทยมีทรัพยากรที่แข็งแกร่งกว่า รวมถึงเงินทุนที่มากกว่ากัมพูชาในการสนับสนุนการทำสงคราม กัมพูชามีงบประมาณทางทหารที่จำกัดมากเมื่อเทียบกับประเทศไทยที่มีงบประมาณด้านกลาโหมในระดับที่สูงกว่า ซึ่งทำให้ไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้อย่างต่อเนื่อง และจัดซื้ออาวุธที่ทันสมัยมาเสริมสร้างกองทัพ ในขณะที่กัมพูชาต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากต่างประเทศเป็นหลัก และยังไม่มีขีดความสามารถในการพัฒนาอุตสาหกรรมทางทหารของตนเองได้ในระดับที่เพียงพอ อย่างไรก็ตามแม้ว่ากองทัพไทยจะมีศักยภาพที่สูงกว่ากัมพูชาในทุกด้าน แต่ถ้าหากมีการเกิดสงครามขึ้นทางสื่อยังมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากทั้งไทยและกัมพูชาเป็นประเทศสมาชิกในอาเซียน และมีข้อตกลงร่วมกันในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งผ่านการเจรจาทางการทูตการที่จีนยังไม่อนุมัติการขายเครื่องบินรบ เจ สิบ ให้กับกัมพูชาในตอนนี้แสดงให้เห็นว่าจีนอาจยังไม่ต้องการขายเครื่องบินรบให้กับกัมพูชาหรืออาจมีเงื่อนไขบางประการที่กัมพูชายังไม่สามารถปฏิบัติตามได้โดยรวมแล้วคลิปวิดีโอของช่อง YouTube จากสื่อทางเวียดนามได้นำเสนอการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยและกัมพูชาพร้อมทั้งให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการจัดซื้ออาวุธของกัมพูชาและความเป็นไปได้ของการสู้รบระหว่างสองประเทศแม้ว่ากองทัพไทยจะมีขีดความสามารถที่เหนือกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจนในทุกด้านแต่ความเป็นไปได้ของการเกิดสงครามระหว่างทั้งสองชาติยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำเนื่องจากมีปัจจัยด้านเศรษฐกิจการเมืองและการทูตเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนี้นะครับเนื้อหาของคลิปวิดีโอดังกล่าวอาจเป็นเพียงการวิเคราะห์จากมุมมองของสื่อเวียดนามและอาจมีการนำเสนอข้อมูลที่เน้นไปในเชิงการเปรียบเทียบทางทหารอย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของประชาชนในภูมิภาคแห่งนี้ที่มีต่อความสมดุลทางอำนาจระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับโดยความคิดเห็นแรกบอกว่าหากมีการสู้รบกันจริงกองทัพอากาศไทยถล่มเขมรยับเยินแน่การปะทะกันในรอบก่อนปีห้าสี่ไทยยังไม่ทันใช้กองทัพอากาศถล่มเลยนั่นก็เล่นซะเขมรยับเยินแล้วไปหมดความคิดเห็นท่านต่อไปฉันอยากจะให้ศึกษาลึกๆและมองแบบรอบด้านบ้างประเทศรอบๆไทยไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรล้วนแต่พึ่งพาไทยทุกด้านตั้งแต่พลังงานน้ำมันไฟฟ้าสินค้าอุปโภควัสดุก่อสร้างหรือแม้แต่ยารักษาโรคคุณคิดว่าถ้ามีสงครามหรือมีเรื่องพิพาททางการทหารกับไทยสมมุติว่าโรงไฟฟ้าอาคารสิ่งปลูกสร้างสำคัญในประเทศพังจากการถล่มทางการทหารเขมรจะย้อนกลับมาซื้อสินค้ากับศัตรูและคุณว่าจะเป็นยังไงคุณคิดว่าศัตรูจะขายให้แบบนั้นเหรอความคิดเห็นท่านต่อไปการบินล้ำน่านฟ้าเขมรเป็นเรื่องประมาทและไม่มีความจำเป็นที่จะทำอย่างนั้นกัมพูชามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่คือกองทัพแรงงานถ้าไทยมีสงครามกับเขมรแรงงานหลายล้านคนจะทำร้ายคนไทยทั้งประเทศความคิดเห็นท่านต่อไป ก็ลองดูชิการบังคับเครื่องบินใครจะแน่กว่ากันไทยทั้งเรียนมาทั้งฝึกมาจนจบหลักสูตรพร้อมที่จะชนได้ทุกเมื่อด้วยฝีมือและมันสมองฉันมั่นใจกองทัพอากาศของไทยในทุกๆด้านในอาเซียนว่าพวกเขาพร้อมจะปกป้องอธิปไตยและผืนแผ่นดินไทยอย่างเต็มที่ความคิดเห็นท่านต่อไปทัพอากาศไทยสู้ทัพฟ้าเขมรไม่ได้แน่นอนกองทัพอากาศของไทยแค่เอาเครื่องบินกริปเพนขึ้นลงบนถนนก็แค่นั้นเองแต่ทัพฟ้าเขมรนั้นนำเครื่องบินรบเจ้ามิก ยี่สิบเอ็ด ลงจอดในถนนลูกรังได้สุดยอดมากกว่าความคิดเห็นท่านต่อไป นายกปกครองกัมพูชามานานแต่ชีวิตชาวกัมพูชาไม่ดีขึ้นทั้งที่มีทรัพยากรไม่ต่างจากไทยมาเลเซียและเวียดนามพวกเขาเลยปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อสนับสนุนตัวเองให้อยู่ในอำนาจต่อก็แค่นั้นความคิดเห็นท่านต่อไป อาวุธจำเป็นต้องมีและทันสมัยทันเหตุการณ์อยู่เสมอการรบไม่ใช่เรื่องยากแต่ผลกระทบที่ตามมากระเทือนถึงคนไทยและเศรษฐกิจไทยแต่ถ้ามันถึงที่สุดเพื่อป้องกันก็ต้องรบเพื่อความมั่นคงของชาติความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับสำหรับตอนนี้กัมพูชาของเราเป็นประเทศเล็กๆกัมพูชาไม่ต้องการเครื่องบินรบหนักเพราะมีราคาแพงและยังใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อรักษางบประมาณของประเทศเราจึงซื้อเฉพาะเครื่องบินฝึกเบาและจรวดรวมถึงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานซึ่งสิ่งของพวกนี้มีราคาไม่แพงและดูแลรักษาง่ายความคิดเห็นท่านต่อไปถ้าเกิดสงครามกันจริงๆขนาดใหญ่ระหว่างไทยกับกัมพูชาประเทศไทยจะใช้ระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีทำให้ทั้งสามเหล่าทัพเห็นเป้าหมายตัวเดียวกันทั้งสามเหล่าทัพและสามารถโจมตีเป้าหมายพร้อมกันทั้งสามเหล่าทัพได้คาดว่าถ้าประเทศกัมพูชาเปิดการรบขนาดใหญ่เมื่อไหร่ประเทศกัมพูชาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในทันทีความคิดเห็นท่านต่อไปกัมพูชายังพวกเขาไม่มีเครื่องบินฝึกนักบินเลยจะซื้อหรือจะรับบริจาคแลกเปลี่ยนจากจีนได้ไงหากมีเครื่องบินขับไล่ได้ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานระบบในการฝึกและซ่อมบำรุงความพร้อมในการใช้งานสนามบินและหน่วยงานภาคพื้นต้องมีการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลักและการสำรองข้อมูลเบื้องต้นความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับนี่อาจจะเป็นข่าวลวงก็ได้ด้วยฐานะทางเศรษฐกิจและศักยภาพบุคลากรของกัมพูชาพวกเขาคงไม่สามารถมีเครื่องบินขั้นสูงได้แต่จีนอาจจะอาศัยข้ออ้างนี้จัดตั้งทัพอากาศในกัมพูชาเพื่อค้านอำนาจกับอเมริกาจีนมีฐานทัพเรือในเขมรจะมีเพิ่มฐานทัพอากาศเพิ่มก็ไม่แปลกเพียงแต่จีนต้องปราบกัมพูชาไม่ให้กระทบกระถึงกับไทยความคิดเห็นท่านต่อไปพูดตามความจริงระหว่างค่ายคอมมิวนิสต์กับค่ายเสรียังก็สู้ค่ายเสรีไม่ได้ด้วยกำลังพลและความช่วยเหลือด้านอาวุธและความดิดในความร่วมมือสร้างอาวุธหรือการพัฒนาความคิดเห็นท่านต่อไปเขมรอาจจะดีกว่าลาวหน่อยก็ตรงที่ค่าเงินยังไม่เฟ้อแค่นั้นฉันสนับสนุนให้เขมรจัดซื้อเครื่องบินรบและต้องการให้กู้เงินจากจีนหรือแลกกับสัมปทานบางอย่างก็ได้อยู่แล้วมีหลายคนชอบบอกว่าเห็นคนลาวกับคนกัมพูชาซื้ออาวุธแข่งกับไทยในช่วงนี้ความคิดเห็นท่านต่อไปในตอนนี้ประเทศจีนไม่ขายเครื่องบินรบให้กัมพูชาหรอกครับแค่พวกเขาเห็นเรือรบอเมริกามาจอดที่ท่าเรือเขมรก็หนาวแล้วตอนนี้รัฐบาลจีนกำลังพิจารณาอยู่ครับว่าจีนจะขายเครื่องบินรบให้เขมรดีหรือไม่ความคิดเห็นท่านต่อไปเราขอแนะนำกองทัพกัมพูชาด้วยความเห็นใจว่าคุณควรจะซื้อเครื่องบินขับไล่ในราคาที่ไม่สูงมากแต่ขอให้เป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆที่ราคาไม่แพงเพื่อป้องกันประเทศความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับถึงไทยจะมีอาวุธที่เหนือกว่าและรู้ว่าถ้ารบกันจริงๆกัมพูชาก็แทบจะไม่มีโอกาสในความสามารถที่จะรบชนะประเทศไทยได้เลยแต่ประเทศไทยก็พยายามหลบเลี่ยงในการปะทะในยามที่กัมพูชาพยายามหาเรื่องอยู่และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ